เตียงใหญ่นะห้องใหญ่นะคะทุกคน เตียงขนาดกลางก็เนี่ยนะคะ ความนุ่มความอะไรก็อยู่ในประมาณนี้ค่ะทุกคน ก็ผ้าห่มนี่ผ้าห่ม หมอนใหญ่ๆนะคะ หมอนนุ่มมากเลยเนี่ยดูสิทุกคน นี่ก็จะเป็น นี่เป็นไดร์เป่าผมอันใหญ่นะคะ มีหวีให้ด้วยนะคะ ปกติเขาไว้ในห้องน้ำเนาะแต่ที่นี่เขาจะไว้ข้างนอกค่ะ มีหวี อันนี้ก็จะเป็น ที่โกนหนวดนะคะ โกนหนวดผู้ชายเห็นไหม นี่ สบู่ค่ะ สบู่อาบน้ำ2ก้อน แล้วก็มีพับให้ด้วยนะแล้วก็
สวัสดีค่ะสวัสดีเพื่อน YouTube ทุกคนนะคะ วันนี้ค่ะเฟิร์นก็จะมาพาเพื่อนๆนะคะ มารีวิวโรงแรมที่เฟิร์นพักอยู่ที่หาดจอมเทียนนะคะ ก็คือที่นี่เลยค่ะทุกคน จอมเทียน ฮอลิเดย์อินนะคะ วันนี้เฟิร์นก็จะพาเพื่อนๆนะคะ ไปดูห้องพักว่าเป็นยังไงแล้วราคาเท่าไหร่ยังไงก็ตามเฟิร์นมาเลยค่ะ
ค่ะทุกคนตอนนี้เฟิร์นก็กำลังเดินเข้าไปในโรงแรมค่ะ จอมเทียน ฮอลิเดย์อินนะคะ ทุกคนก็ ใหญ่มากนะโรงแรมนี้นะ โรงแรมติดทะเลนะคะ เดี๋ยวเฟิร์นจะ ให้ดูนะคะว่าโรงแรมใหญ่ขนาดไหน ตอนนี้ก็ยังอยู่ ข้างนอกนะคะ เฟิร์นซูม นี่นะคะก็ มีหลายชั้นอยู่นะ ไม่แน่ใจว่ากี่ชั้นนะ แต่เฟิร์นอยู่ชั้นที่10นะคะ นะคะ โรงแรมก็จะเป็น ข้างนอกก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเฟิร์นจะพาทุกคนเดินเข้าไปดูข้างในนะคะ ว่าเป็นยังไงค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นด้านหน้าของโรงแรมข้างในนะ แต่ว่าเฟิร์นจะพาเพื่อนๆไปดูตรงสระว่ายน้ำก่อนเนาะ ก่อนที่เราจะเข้าไปกันค่ะ สระว่ายน้ำอยู่โซนด้านนั้นนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนสระว่ายน้ำนะคะ ไปเข้าไปกัน นี่ค่ะ สระว่ายน้ำก็ ประมาณนี้ค่ะ สระว่ายน้ำ ก็แบ่งเป็นสระเด็กนะคะ ตรงกลมๆตรงนี้ค่ะ แล้วก็สระผู้ใหญ่นะ สระว่ายน้ำก็ไม่ได้ใหญ่มากนะคะ ก็ พอสมควรนะ แต่ก็ไม่ได้ใหญ่มากนะคะ เพราะดูจากพื้นที่นะก็ ไม่ได้กว้างเนาะ ไม่ได้กว้างมาก แต่ก็โอเคนะ เดี๋ยวเฟิร์นพาเพื่อนเดินดูรอบๆสระว่ายน้ำนะคะ ที่นี่ก็มีห้องอาหารสระว่ายน้ำแล้วก็ฟิตเนสนะทุกคน นี่ค่ะ สระว่ายน้ำ ไม่เล็กนะคะ ไม่ได้เล็กมากนะคะ ใหญ่อยู่นะ แต่พื้นที่จำกัดนะสระว่ายน้ำก็เหมือนเต็มพื้นที่เลยนะคะ ส่วนด้านนั้นก็จะเป็น ห้องอาหารนะคะทุกคน สำหรับที่นี่นะคะเฟิร์นก็จองผ่าน Booking มานะคะ เดี๋ยวเฟิร์นขึ้นให้ดูนะคะว่าเป็นแอปหน้าตายังไงนะคะ ก็ ตกวันละ 1,104 บาทนะคะ เฟิร์นมากับเพื่อน 2 คนก็หาร 2 ก็คนละ 550 บาทนะคะ ตีเป็นเลขกลมๆค่ะ อันนี้เฟิร์นกำลังเดินเข้าไปนะคะ ตรงล็อบบี้นะคะเคาน์เตอร์เช็คอินล็อบบี้ ข้างในก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะทุกคน ฝั่งนั้นก็จะเป็นโซนอาหารนะห้องอาหารโซนอาหารแล้วก็มีกินข้างนอกได้ด้วยแล้วก็จะเป็นห้องอาหารข้างในนะคะ อันนี้มันเป็นโซนล็อบบี้นะคะยาวยาวไปถึงนู่นเลยนะคะ ก็ตอนนี้คนเยอะมากเลยกำลัง ลงมาทานข้าวกันนะคะทุกคน โซนล็อบบี้ก็ยาวไปถึงโน่นเลยนะคะ เฟิร์นพาเดินดูนะคะกว้างมากเลยนะคะข้างนอก ตรงนี้ก็มีที่นั่งให้นั่ง โซฟาเยอะเลยนะ ตรงนี้เป็น มันจะเป็น ร้านขายของชำขนมนะคะ ตรงนี้นะคะมีด้วยนะทุกคน ก็เป็นขนม เผื่อเด็กๆอยากกินนะคะก็มีบริการนะคะ ก็เป็นตรงนู้นก็จะเป็นห้องพักอีกด้านหนึ่งนะคะ ก็ข้างล่างก็จะเป็นประมาณนี้นะทุกคน นี่จะเป็นชั้นห้องที่เฟิร์นอยู่นะก็จะเป็นห้องแถวยาวไปถึงนู่นเลยนะคะ อันนี้ก็คือชั้น10นะเฟิร์นว่าทุกชั้นก็จะน่าจะเป็นแนวเดียวกันแบบนี้นะคะ ชั้น10ก็มีด้านนี้ ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นลิฟต์แล้วก็ ทางหนีไฟบันไดเนาะ ปะเราเข้าไปดูในห้องกันดีกว่าค่ะทุกคนตอนนี้เฟิร์นก็อยู่หน้าห้องนะคะเฟิร์นก็จะพาเพื่อนนะคะเข้าไปดูห้องเฟิร์นก็ได้ห้องนี้เลยนะคะ10 14ก็จะเป็นชั้น10ห้อง14นะคะเราเข้าไปดูข้างในดีกว่าค่ะ แตะกิ๊กค่ะ เป็นระบบทีการ์ดนะคะเราก็เสียบอันนี้ เสียบไปเลย เสียบปุ๊บก็ทุกอย่างก็ ทำงานอัตโนมัติเลยนะคะไฟเอ่ยแอร์เอ่ยนะคะ นี่ ตรงนี้เป็นวางทีการ์ดอันนี้ก็ไฟ แล้วก็ที่ปรับแอร์นะคะ พอเข้ามาปุ๊บเราเจอห้องน้ำก่อนเลยค่ะทุกคน ห้องน้ำคือว้าวมากเลยนะคะก็คือห้องน้ำกว้างมากเลยนะคะ นี่เห็นไหม ห้องน้ำกว้างมากเลย แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นอ่างล้างหน้านะเนี่ยอ่างล้างหน้าก็กว้างนะดูสิบริเวณข้างๆก็ยังเหลืออีกเยอะเลยนะคะ อ่างล้างหน้า กระจกค่ะกระจกแบบ ใหญ่อะทุกคน แล้วมีไฟข้างๆสวยงาม เนี่ยนะห้องน้ำแล้วมาด้านนี้ก็จะเป็นชักโครกค่ะ ชักโครกนะคะเช็ดชู่นะคะ ข้างบนก็จะเป็นอันนี้น่าจะเป็นผ้าเช็ดหน้านะเพราะเป็นผืนเล็กนะคะ2ผืนด้วยกันค่ะแล้วก็มีผ้าเช็ดตัวอีก2ผืนนะผืนใหญ่นะคะ แล้วก็มาฝั่งนี้ก็คือใหญ่มาก โซนตรงนั้นก็จะเป็นโซนอาบน้ำนะโซนอาบน้ำดูทุกคนดูสิ โซนอาบน้ำ ใหญ่วะใหญ่จริงห้องน้ำสีก็แบบ สวยอะ หินอ่อนอะไรเงี้ยเนาะ โซนอาบน้ำเป็นฝักบัวใหญ่2อันนะดูสิอันนี้อันใหญ่อะ แล้วก็เป็นอันเล็กค่ะทุกคน นี่ ตรงนี้ก็จะเป็นแชมพูนะ เป็นแชมพูกับครีมนวดนะคะอันนี้เป็นแชมพูอันนี้เป็นครีมนวด เยอะเยอะเยอะค่ะ ในห้องน้ำก็จะเป็นประมาณนี้นะคะของใช้ในห้องน้ำนะคะเดี๋ยวเราไปดูข้างนอกอีกค่ะว่าเขามีอะไรก็ ถัดมาจากห้องน้ำตรงข้ามห้องน้ำก็จะเป็นตู้เสื้อผ้านะ นี่ตรงนี้เป็นราวแขวนนะคะ ราวแขวนก็มีชั้นวางข้างบนด้วย แบบนี้เลย ค่ะ ก็ตู้ก็ใหญ่อยู่นะ เนี่ยมันให้ดูตู้นะคะตู้ก็ใหญ่อยู่นะเนี่ย อีกด้านหนึ่งของตู้ค่ะก็จะเป็นราวเหมือนกันแล้วก็เป็นตู้ ใส่รองเท้าเห็นไหม แล้วก็มีไม้แขวนเสื้อให้6นะคะ6อัน แล้วก็มาต่อจาก ตู้เสื้อผ้าก็จะเป็นตรงนี้ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นชั้นวางอเนกประสงค์ค่ะทุกคน เดี๋ยวเฟิร์นจะพาดูนะคะว่าเขามีอะไรให้บ้างค่ะชั้นวางอเนกประสงค์เริ่มต้นที่กาน้ำร้อนค่ะ แล้วก็น้ำ2ขวดค่ะน้ำ2ขวด ตรงนี้ก็จะเป็น นี่เป็นไดร์เป่าผมอันใหญ่นะคะ มีหวีให้ด้วยนะคะ ปกติเขาไว้ในห้องน้ำเนาะแต่ที่นี่เขาจะไว้ข้างนอกค่ะ มีหวี อันนี้ก็จะเป็น ที่โกนหนวดนะคะ โกนหนวดผู้ชายเห็นไหม นี่ สบู่ค่ะสบู่อาบน้ำ2ก้อน แล้วก็มีพับให้ด้วยนะแล้วก็ ที่ปั่นหู พับที่ปั่นหู ถุงเหมือนใส่ผ้าอนามัยนะถ้าใครเป็นอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็อันนี้ อะไรไม่แน่ใจนะ ส่วนนี้เป็นแปรงสีฟันแปรงสีฟันอย่างดีทุกคน แปรงสีฟัน จี๊บเขามีแปรงสีฟันให้ด้วยนะมึง
เขามียาสีฟันให้ไหม
ยาสีฟันไม่
แปรงสีฟันเราหมดแปรงสีฟันเขาต้องการวีแต่ไม่มีค่ะ
ยังดูไม่หมดแต่มีแปรงสีฟันให้ด้วย แล้วไดร์เป่าผมเนาะเฟิร์นบอกไปแล้วก็กาแฟ2ซองนะคะ กาแฟ2ซองถ้วยกาแฟ2ค่ะ ก็ด้านล่างเป็นตู้เย็นนะตู้เย็น ขนาดกลางนะ ขนาดกลางเดี๋ยวเฟิร์นเปิดให้ดูนะคะว่าในตู้เย็นมีอะไรให้บ้าง ในตู้เย็นก็จะเป็นน้ำเพิ่มอีก2ขวดนะน้ำเย็น2ขวดรวมทั้งหมดเป็น4ขวดค่ะทุกคน ไปจบโซนด้านหน้าแล้วนะคะ แล้วก็มาตรงนี้เป็น กระจกใหญ่ๆแล้วนะคะแล้วก็จะเป็นแบบ วางเหมือนโต๊ะเครื่องแป้งอะทุกคน ใช่ นะคะที่เสียบ2รูด้วยกันนะคะเสียบชาร์จนู่นนั่นนี่นะคะ ปึ๊บนี่เดี๋ยวเฟิร์นให้ดู โซนที่นอนดีกว่านะโซนที่นอนเนี่ยเฟิร์นมากับเพื่อน2คนเป็นแบบ เตียงคู่ค่ะเตียงคู่แต่ว่าเป็นเตียงคู่ที่ใหญ่อยู่นะใหญ่เลยแหละถ้านอนคนเดียวก็คือใหญ่นี่เห็นไหมใหญ่วะ ใหญ่ ใหญ่นะคะจิ๊บนุ่มไหม เพื่อนบอกว่านุ่มนะคะทุกคน นุ่มนะเตียงเขานุ่มนะคะ เห็นไหม เตียงใหญ่นะห้องใหญ่นะคะทุกคน
ก็ไม่นุ่มเท่าไหร่
เตียงขนาดกลางก็เนี่ยนะคะความนุ่มความอะไรก็อยู่ในประมาณนี้ค่ะทุกคน ก็ผ้าห่มนี่ผ้าห่ม หมอนใหญ่ๆนะคะ หมอนนุ่มมากเลยเนี่ยดูสิทุกคน หมอนนะคะ โอเคแล้วก็จะมีโต๊ะตรงกลางเนาะ เป็นตู้เป็นโต๊ะนะ ลิ้นชักวางของนะคะ 2นี่แบบนี้ แล้วก็ที่เสียบชาร์จนะ ที่เสียบชาร์จ 2 3 2 รู สายมีที่เสียบ USB ด้วยนะทุกคน ตรงนี้น่าจะเป็นไฟข้างหน้าเตียง ไฟข้างบนเนี่ย น่าจะเป็นตรงนี้ เฟิร์นลองเปิดดู จริงด้วยนะคะ เป็นไฟสีส้มสวยมากเลย ไฟสีส้ม ปิดก่อน นะคะ นี่หัวเตียงนะ ก็จะมีรูปนะคะ เป็นกรอบรูปน่ารักน่ารักนะคะ ของเฟิร์นจะเป็นรูปนกนะคะ รูปนกดอกบัวสวยเนาะ น่ารักดี แล้วก็ของเพื่อนก็จะเป็นดอกไม้ เป็นแจกันดอกไม้อะค่ะ นี่ก็ โซนเตียงนอนนะคะ ก็จะ ประมาณนี้นะคะ ได้อยู่นะ ได้อยู่ แล้วก็ตรงข้าม เตียงนอนเนาะ ตรงข้ามเตียงนอนก็จะเป็นนี่ ทีวีจอแบนเนาะ เป็นทีวีจอแบน แล้วก็ ที่วางเป็นโต๊ะอเนกประสงค์ใส่ของนะ ใช่ แล้วก็จะเป็นข้างล่างจะเป็นแบบ ลิ้นชัก ให้ด้วย เป็นตู้ อ๋อ เขามีหมอนเพิ่มให้ด้วยนะคะ หมอนใหญ่เลย น่าจะแบบถ้าแบบ เตียงเสริมอะไรอย่างนี้หรือเปล่า ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ แต่ก็มีหมอนให้ จิ๊บมีหมอนด้วยนะ ข้างในอ่ะ อันใหญ่ เผื่ออยากกอด นะคะ มา โซนตรงนี้เสร็จแล้วนะ ตรงนี้ก็จะเป็น โต๊ะเหมือนโต๊ะแบบ โต๊ะทำงานอ่ะทุกคน ก็จะมีโต๊ะทำงานนะ โต๊ะ มีโต๊ะมีเก้าอี้นะคะ แบบนี้เลย แล้วก็จะเป็นโทรศัพท์ โคมไฟนะ เหมือนโต๊ะทำงานนะคะ มีฟงมีแฟ้มให้ด้วย ดูสิ ว่าไปนะคะ ก็น่าจะเป็น อ๋อ เป็นพวกกฎระเบียบนะคะ กฎระเบียบแล้วก็ อ๋อ ใช่ค่ะ เป็นพวกกฎระเบียบหมดเลยนะคะว่า ถ้าแบบทำอะไรอะไรพังอย่างนี้นะคะ ราคาตามนี้นะคะ ทุกคนเห็นไหม นี่ ทุกอย่างมีราคานะ ถ้าเราทำพัง เฟิร์นจะให้ดูนะคะ เห็นไหม อ่าง อาบน้ำ 6,000 นะคะ ถ้าใครทำพังก๊อกน้ำนู่นนั่นนี่ประตู ทีวีนะคะ มีราคาหมดนะคะ ก็นั่นแหละ ก็ดูแลรักษานะ ระหว่างเราอยู่ที่นี่นะ โอเค ส่วนตรงนี้ค่ะ หันหลังมาก็จะเป็น โซฟาอันใหญ่นะคะ อันหนึ่งใหญ่ๆเลย นี่ ห้องกว้างอยู่นะ เฟิร์นนั่งโซฟาดูนะ อ๋อ โซฟาก็เป็นโซฟาไม้นะ
แล้วก็ด้านนี้ก็จะเป็นวิวนะคะ วิวห้องเฟิร์นนะ วิวห้องเป็นวิวเมืองนะ วิวเมืองวิวสวนต้นไม้แล้วก็พวก แบบคอนโดเนาะน่าจะเป็นเรียกแบบวิวเมืองแล้วก็ถัดไปตรงนู้นเห็นไหมตรงนู้นจะเป็นทะเลค่ะทุกคน ก็เป็นทะเลหาดจอมเทียนนะคะ หาดจอมเทียนก็คือ จากโรงแรมเดินไปหาดจอมเทียนไม่ได้ไกลมากเลยนะคะทุกคนไม่ไกลนะคะ เดินไปนิดนึงนะคะ ไม่ถึงกิโลด้วยซ้ำนะคะ ประมาณ300 เมตรนะไม่ไกลอ่ะไม่ไกลเลย เนี่ยค่ะเพราะเฟิร์นเดินมาแล้วนะคะ ก็อยู่หน้าปากซอยเนาะไม่ไกลค่ะ ก็ สำหรับห้องนี้นะคะ เฟิร์นจองมาในราคา 1,105 บาทนะคะสองคนก็หารไปก็ตกคนละไม่กี่บาทนะคะ แต่ว่าราคาก็มีการเปลี่ยนแปลงได้ตลอดนะคะ ยังไงก็เช็คดูหน้าเว็บนะ เฟิร์นก็ผ่าน เฟิร์นจองผ่าน Booking นะคะ booking.com นะคะ ถ้าใครสนใจก็ลองไป search ดูนะคะ ยังไงก็ฝากคลิปนี้ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์